วันนี้มาดูพระเนื้อดินเผาหลวงพ่อพวงวัดกก พระหลวงพ่อพวงวัดกกมีพระเครื่องหลายพิมพ์นะ ที่เราพบเจอส่วนใหญ่เนี่ยสนนราคาจะไม่แพงนัก เพราะว่าเป็นพระสร้างจากเนื้อดินเผามีหลายมีหลายพิมพ์ องค์ตัวอย่างองค์นี้เป็นพระพิมพ์สมาธินะสมาธิเป็นพระปีลึก อายุร้อยร้อยร้อยกว่าปีร้อยเศษเศษนิดหนึ่งนะครับ การกดพิมพ์เนี่ยสังเกตดูว่า ลายเส้นของบล็อก พิมพ์การแกะเนี่ยแกะบนบล็อกหินน่ะ ลายเส้นจะเป็นเหมือนเส้นด้ายเห็นไหมครับเหมือนค่อนข้างเหมือนเส้นด้ายเลยลายเส้นคมๆนะครับการกดพิมพ์กดด้วยดินดิบก่อนแล้วค่อยนำมาเผาไฟ กดแล้วปาดหลัง กดแล้วปาดหลัง สำคัญคือในเนื้อพระของหลวงพ่อพวงเนี่ย เห็นไหมครับในเนื้อพระเนี่ยจะมีแกบ ดินจะมีแกบเนี่ย ขาวๆพวกนี้คือแกบแกบนมฝังอยู่ในเนื้อเวลาเผาแล้วก็จะขาว ให้นึกถึง ให้นึกถึงพระหลวงพ่อโหน่งใช่ไหมครับพระหลวงพ่อโหน่งบางทีเราก็จะเจอแล้วก็จะมีดินดินก็ร่อนตะแกรงมีเม็ดกรวด ค่อนข้างที่จะเม็ดเสมอกันนะเสมอกัน พระอายุร้อยกว่าปีนะครับค่อนข้างแก่งเนี่ยกดพิมพ์แล้วพอปาดหลังปุ๊บเนี่ยมันจะมีขอบมันจะปิ้นเผาไฟแล้วก็จะเห็นชัดนะครับ พระอายุร้อยกว่าปีน่าใช้นะน่าใช้นะของดีราคาถูก ของดีราคาถูกมากโอเคครับ